กินแกงปลาข่อคึดฮอดแท้น้อคึดฮอดอ้าย ป่านนี้เป็นอยู่จั่งใดไปอยู่แดนไกลสำบายดีบ่ ตอนนี้บ้าน
สวัสดีค่ะ ฟาง สุชาลัดดาค่ะ ฟางได้มีโอกาสเฮ็ดเพลงเป็นของเจ้าของเป็นครั้งแรกค่ะ ในบทเพลงที่ชื่อเพลงว่าแกงปลาข่อรออ้าย เพลงนี้นะคะ พี่ชายเป็นคนแต่งให้ตั้งแต่เปิดช่อง YouTube ใหม่ๆค่ะ ตอนนี้ฟางอยากถ่ายทอดบทเพลงบ้านเฮาให้แฟนๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันค่ะ จั่งใดฟางก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้อ้ายคืนมา มากินข้าวหน้านำกัน อยากให้อ้ายคืนมา มากินข้าวหน้านำกัน มาสบตายืนยัน ว่าฮักเขานั้นยังมั่นแก่นเหนียว อ้ายปลูก